สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับน้องแก้วเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องแก้วอยู่ที่วัดป่าเป้าค่ะ วันนี้เรามาถ่ายทำกันที่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศภายในวัด เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการแต่งหน้าทำผมและใส่เสื้อผ้า สวยๆกันก่อนนะคะ
Channel B. B.
Channel B. B.
กลีบขาวนวลกลิ่นเย้ายวน ชวนไฟฝันเมินมา แซมผมงามน้ำนั้นหรือ คือเอื้องแส
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของพวกเรานะคะ อยู่ที่วัดป่าเป้านะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาดูความงดงามของวัด ซึ่งวันนี้ฝนตกเบาๆด้วยนะคะ เราก็เลยพักกองกันนิดนึงแล้วมาดูว่าวันนี้ น้องนางแบบเป็นใครนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรามาในธีมชุดล้านนาร่วมสมัย สวมผ้าถุงไหมคำไทยขืนหรือไทยเขินนะคะ ห่มสไบแบบอย่างชาวไทยยวน ผสมผสานสองสายใยแห่งวัฒนธรรมที่เชื่อมโยง สอดประสานกันมาอย่างช้านานนะคะ ทรงผมก็เป็นทรงผมเกล้าสานตะกร้อร่วมสมัยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นชุดร่วมสมัยที่เบาๆ สบายๆ เป็นล้านนา ประยุกต์ผสมผสานอีกชุดหนึ่งที่น่ารักแล้วก็สวยงามนะคะ โอเค เรามารู้จักนางแบบของเราวันนี้ดีกว่าค่ะว่าเขาเป็นใครเอ่ย เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ หญิง Suttida Chaichana นะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เจ้า
โอเค น้องเป็นคนที่ไหนเจ้า คนเชียงใหม่ก่อเจ้า
เป็นคนเชียงใหม่เจ้า อยู่สันกำแพงเจ้า
อ๋อ เป็นสาวสันกำแพงนะเจ้า แล้ววันนี้เป็นยังไงพ่องเจ้า ดีใจ มีความรู้สึกยังไงเจ้าที่ได้ใส่ชุดล้านนาวันนี้
ค่ะ รู้สึกภูมิใจค่ะ ดีใจที่ได้กลับมาใส่ชุดล้านนาแหมครั้งนะคะ ยิ่งเป็นชุดของพี่เกมแล้วนะคะ ยิ่งจะสวยสดงดงามค่ะ
โอเค
เอื้องขาวนวลยังยวนกลิ่นครวนชวนเชยความฮักเอ่ย
และวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราในการถ่ายทำในวันนี้นะคะ ก็คือ Herb Go ค่ะ Herb Go Serum นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ที่วันนี้เป็นสปอนเซอร์แล้วก็สนับสนุนการถ่ายทำของเรานะคะ ฝากถึงแบรนด์ต่างๆด้วย หากจะให้เรามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเรา เรายินดีมากๆเลยนะคะ และวันนี้เราก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกับ Herb Go นะคะ Herb Go Serum ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
กลีบขาวนวลกลิ่นเย้ายวนชวนไฟฝันมันฟ้า เอื้องแสงงามขอความฮักมา ดังคำสัญญาว่าใจโนรอคอย ศรัทธา ข้าน้อยรอคอยคอยหากำมัน สัญญา บ่ลาร้างห่างไป เอื้องข้าวเจ้าเย้ายวนกลิ่นครวนชวนเชยความฮักเอ่ยฮือมาแนบสู่